สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมพาน้องสีขาวครีมนะครับ มาโชว์ตัวให้ดูครับ ตอนนี้อายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ไซส์นี้ก็เป็นวัยที่เริ่มเล่นแล้วครับ แล้วก็กินอาหารเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ ก็จะเริ่มดูฟอร์มน้องๆออกครับ เช่นหน้าสั้นขาใหญ่หน้าแบนอะไรประมาณนี้ครับผมนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายรูปถ่ายคลิปโชว์ตัวให้พี่ๆดูครับ น้องๆวัยนี้ก็จะเป็นวัยที่เรากำลังจะทำวัคซีนให้เขาอะครับ ถ้าเกิดว่ากินอาหารได้เก่งนะครับ ขับถ่ายเป็นก้อนดีอายุราวๆสี่สิบห้าวัน ห้าสิบวันเราก็จะทำวัคซีนเข็มที่หนึ่งให้กับน้องครับ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับย้ายบ้านนะครับ ใครที่กำลังหาน้องหมาเฟรนช์บูลด็อกก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้เรามีลูกหมาในฟาร์มว่างทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวครับ มีเยอะเลย ใครสนใจสามารถสอบถามพูดคุยหรือว่าให้เราแนะนำน้องๆได้ครับ เราจะเลือกน้องๆที่เหมาะกับลูกค้ามากที่สุดครับ แล้วก็บริการดูแลหลังการขายให้ดีที่สุดครับ